พอลิตินคือยารักษาโดยตรงเลยไหมหรืออย่างไร สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชไอซ์โค้ชสุขภาพธรรมชาติฟื้นฟูนะวันนี้มีคำถามที่ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนกำลังข้องใจกันอยู่เกี่ยวกับตัวพอลิตินหรือเซอร์นิตินนั่นเองพอลิตินเนี่ยมันใช่ยาที่ไปรักษาเลยหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเคลียร์ประเด็นนี้กันให้ชัดเจนกันวันนี้ผมต้องบอกประเด็นนี้ก่อนเลยครับว่าพอลิตินนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคใดๆหรือสมุนไพรที่อยู่ในสารระบบแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันของประเทศไทยไม่มีครับไม่ใช่ยารักษาอะไรแต่โพลิตินเป็นสารอาหารนะครับที่ถูกนำเข้าจากอเมริกามาเป็นสารอาหารในกลุ่มประเภทข้าวซึ่งเขาทำจากข้าวลายในนั้นนะครับนักวิจัยเขาได้ทำการทดสอบและวิจัยแล้วได้พบว่าในเกสรดอกไม้มีสารอาหารมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ชนิดที่ให้ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้ทันทีในต่างประเทศครับเขานิยมนะครับให้อาหารเป็นยาหรือโภชนาการบำบัดนั่นเองเจ้าตัวโพลิตินหรือเซอร์นิตินเนี่ยได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารในเรื่องของ nutraceutical หรือโภชนาการบำบัดในหลายๆฉบับเลยที่กินไปแล้วเนี่ยได้ผลออกฤทธิ์เหมือนยาได้ผลออกฤทธิ์เหมือนยาคืออะไรคือเขาเองเนี่ยกินเข้าไปในโรคกลุ่มโรคความเสื่อมต่างๆเนี่ยกลับดีขึ้นหรือคนที่สุขภาพแข็งแรงทานไปป้องกันร่างกายก็แข็งแรงขึ้นคนที่เป็นโรคนู้นโรคนี้กินไปร่างกายได้รับสารอาหารมันก็เลยดีนั่นเองนี่คือที่มาที่ไปไม่มีอะไรมากคิดตามกันง่ายๆแบบนี้นะครับทุกคนถ้าวันนี้ครับถ้าเราจะดูแลผู้ป่วยสักโรคหนึ่งข้อที่หนึ่งครับเรากินแต่เคมีอย่างเดียวนะไม่กินข้าวเลยโอเคไหมครับสองครับไม่เอายาเคมีใดๆเลยกินอาหารปกตินั่นแหละกินข้าวกินพืชผักกินผลไม้ตามที่เรามีในธรรมชาติเนี่ยถามท่านนิดนึงครับว่าระหว่างกินเคมีกับกินข้าวอันไหนตายก่อนกันผมเชื่อว่าท่านมีคำตอบในใจกินเคมีอย่างเดียวข้าวปลาไม่กินเลยสุดท้ายไปเคมีคือยารักษาตามอาการหรือรักษาในเฉพาะโรคนั้นในกลุ่มพวกไวรัสอันนี้โอเคต้องใช้นะครับแต่ถ้าไม่กินข้าวเลยบอกได้เลยว่าตายแน่ๆครับแต่วันนี้ถ้าเรากินข้าวโอเคไหมแต่ไม่ได้ใช้ยาเลยก็ทำให้ร่างกายอยู่ได้นานกว่าแล้วเพราะร่างกายได้รับสารอาหารไงนี่คือเหตุผลที่มาที่ไปวันนี้โพลิตินแน่ๆครับไม่ใช่ยาครับแต่โพลิตินคือสารอาหารที่เข้าไปเติมเต็มเหมือนเราได้ทานข้าวแต่เขามีสารอาหารที่ครบถ้วนอยู่ในนั้นและเป็นสารอาหารที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ทันทีโดยไม่ผ่านกระบวนการย่อยรวมถึงยังมีตัว carrier หรือตัวนำพาสารอาหารเหล่านั้นไปเลี้ยงในแต่ละระบบซึ่งถ้าใครบอกว่าโอ้โพลิตินมันมีเยอะจังมีหลายกระปุกก็มันมีหลายตัวแยกตามระบบของร่างกายทำให้ร่างกายในแต่ละระบบต่างๆได้รับสารอาหารได้เพียงพอและครบถ้วนคิดง่ายๆครับระบบต่างๆทำงานดีระบบต่างๆสมบูรณ์ดีคิดว่าโรคภัยจะอยู่กับเราได้ไหมครับและนี่ครับการเปลี่ยนอาหารให้เป็นเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญคงคลายข้อข้องใจกันไปแล้วนะฮะว่าไอ้โพลิตินตกลงมันเป็นยาเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะเขาไม่ได้ออกผลทางตรงแต่เขาไปเสริมให้เซลล์เราแข็งแรงและไปช่วยให้เซลล์สร้างตัวที่ไปสามารถกำจัดเชื้อโรคได้หรือไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูจุดที่เสื่อมได้ใครติดปัญหาคำถามสงสัยตรงไหนอยากคุยเรื่องของผลิตภัณฑ์โพลิตินหรือว่าเซอร์นิตินน่ะก็สามารถพูดคุยทางเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย นะฮะโทรมาคุยกับทีมผู้เชี่ยวชาญของผมนะฮะหรือจะเป็นเบอร์ผมโดยตรงได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะอยากได้ข้อมูลดีๆที่ตอบตรงประเด็นไขทุกข้อข้องใจเกี่ยวกับพอลลิตินนะฮะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ